สวัสดีค่ะ Grandmomอิ้นครับน้องป้างค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็ของกับ
จักรพรรดิซิมเลิน
พิตาเวิร์ จักรพรรดิจินจะเวิร์
ค่ะ ซิมเจริญ
มีบล็อกไหมครับ
น้องป้างชอบเรียนเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าและใช้คำว่าปากกว้าง อ่าน้อยกว่าก็คือ ปากแคบปากแคบนะลูกนะอ่ายกตัวอย่างก็คือคุณยายถือรถสองคันหนึ่งป้างถือรถสองคัน ถือรถสองคันใช้เครื่องหมายอะไรครับ ส่วนใหญ่ต้องใช้เครื่องหมายอะไรครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่ถูก
มันยอดมาก
มากกว่า
มากกว่า
อ่าคุณยายคุณป้างมากกว่าคุณยายคุณป้างใช้เครื่องหมาย คุณป้างใช้เครื่องหมายมากกว่าคุณยาย
จะเอาอันนึงก่อน
เข้าใจป่ะเอาเอาเอาใหม่อีกทีนะเอาใหม่อีกทีนะ คุณยายถือรถสองคันอ่ะป้างถือรถ
ว่ะ
ป้างถือรถคุณยายถือรถหนึ่งคัน นี่นะคะป้างถือรถสองคัน คุณป้างถือรถ
Okay.
คุณยายถือรถหนึ่งคันสีเขียวป้างถือรถ
ทองคัน
yellow one Monday สองคันก็คือ คุณยายน้อยกว่าของป้าเนี่ยเครื่องหมายน้อยกว่าคือปากแคบเนี่ยปากแคบน้อยกว่า อ่าต่อไปนะครับ คุณยายถือรถสองคันคุณป้างถือรถสามคัน คุณป้างมากกว่าคุณยาย นี่คุณป้างป้างถือขึ้นมาขึ้นมาบนบน
เบอร์ป้างถือว่าสองคัน
อ่าป้างถือสองคันคุณยายถือคันเดียว
แม่ถือสองคันเลย
อ่า ถ้าป้างถือสองคันยายถือสองคันเป็นเครื่องหมาย เท่ากับ คือเส้นสองเส้นขีดเข้าหากัน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เรียกว่าเท่ากับนะครับ
A few moments later.
ถ้าป้างถือ สามคันอ่าป้างถือสามคัน อันนี้อันนี้พอละพอแล้วไม่ต้องเก็บนะครับ คุณยายถือสอง คุณยายถือสองคันป้างถือ ป้างถือสามคันแสดงว่าสองข้างไม่เท่ากัน นะครับอันนี้ก็คือ มันจะคล้ายๆกันคือเท่ากับไม่เท่ากับหรือคุณยาย น้อยกว่าน้องป้าง คุณยาย รถน้อยกว่าน้องป้างคุณป้างมีสองคุณป้ามีสามป้างถือรถเต้คุณยายมีสองคัน
แต่ป้าไม่สำคัญอีก
ยังนะ อ่าถ้าคุณป้ามีสองคันก็คือเรามีรถ เป็นไงครับ
ถูก
เท่ากันเครื่องหมายเท่ากันไม่เท่ากัน
เย้ ถ้าชนะยายชนะ
มากกว่า น้อยกว่าเข้าใจยังคะลูก
ชนะยางระเบิดเลย
ถ้าเท่ากันจะเป็นเครื่องหมายขีดสองขีด
บุ้ง บุ้ง
เท่ากันคือขีดสองขีดนะลูกนะ
ไว้
ถ้าไม่เท่ากันก็คือขีดสองขีดแล้วก็มีเครื่องหมายนี้ลงมาเรียกว่าไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเครื่องหมายรถไฟมาเลย
จ้า จ้า ถ้ามากกว่ามากกว่าจะเป็นปากกว้างเนี่ยเช่นว่ายายถือรถคันเดียว ป้างถือรถสองคันป้างก็จะมีรถมากกว่าคุณยายเห็นไหมคุณยายมีคันหนึ่งป้างมีสองคันของป้างมากกว่าคุณยายนะครับ แต่ถ้าคุณยายถือสามคันป้างถือคันเดียวเป็นไงครับ คุณยาย ถือรถสามคันป้างถือรถคันเดียวคุณยายมากกว่าน้องป้างก็ใส่เครื่องหมาย
แต่ป้าถือว่าสองคันอีกเอถือว่าสองคันกับปัง
ปากกว้าง อ่า อ่าถ้ายายกับป้างถือรถเท่ากันอย่างละสองคันเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากันเอาป้าง
เฮ้ ชูชนะ
เท่ากันนะคะ
ชนะเลย
ถ้าคุณยายถือรถหนึ่งคัน แล้วป้างถือรถอ่าป้างถือรถมาสองคัน คุณยายถือรถคันเดียวป้างถือรถมา
อุปกรณ์
ป้างชูรถขึ้นมาสองคันได้ลูก นี่ครับคือรถเราสองคันไม่เท่ากัน นี่ไม่เท่ากันหรือ คุณยาย คุณยายถือรถ น้อยกว่าน้องป้าง คุณยายก็ปากแคบไปหาน้องป้างเข้าใจไหมครับน้องป้างปากกว้างมาหาคุณยายน้องป้างมีรถชูขึ้นมาสองคันน้องป้างรถมากกว่าคุณยายนั่นเองเนี่ยคุณยายพยายามสอนเท่ากัน ไม่เท่ากันมากกว่าน้อยกว่าป้างเข้าใจยังครับ
เข้าใจ
ปากกว้างคือมากกว่า นะครับถ้าปากแคบปากแคบเข้าไปหาเนี่ยแปลว่าน้อยกว่านะครับ เครื่องหมาย ไม่เท่ากันก็คือขีดสองขีดแล้วมีเส้นตรงลงมาเรียกว่าสองข้างไม่เท่ากันแต่ถ้าสองข้างเท่ากันเราจะใช้เครื่องหมายขีดขีดซึ่งในการบ้านเด็ก เค หนึ่ง กำลังทำอยู่นะคะก็พยายามฝึกให้เขาเรียนรู้อะค่ะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้น้องป้างขยันมากอยากให้คุณยายทบทวนหนึ่งปีมีสิบสองเดือน เดือนที่หนึ่ง January พูดตามสิครับลูก
แย่นู่ลี
มกราค
เป็นวันของใครอ่ะ
ม เป็นเดือนที่มีความสุขเพราะว่าอากาศหนาวและเป็นเดือนที่คนท่องเที่ยวเยอะ
เป็นวันของใครอ่ะ
เป็นเดือนที่ไม่มีของใครเป็นเดือนของของทุกคนเพราะว่าเป็นปีใหม่ของทุกคน เป็นเดือนที่มีอากาศหนาวแล้วก็ทุกคนมีความสุขในการไปเที่ยวนะคะ
ไอ้เป็นอันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเดือนมกราเดือนที่สองยังไม่มีเดือนของใครเดือนที่สองเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังอยู่ในอากาศหนาวเป็นเดือนที่มีความรักคือวันที่สิบสี่กุมภา
วันของใครอ่ะ
นะครับก็จะเป็น
เป็นวันของใครอ่ะ
ยังไม่มีเดี๋ยวยายจะไล่ไปเรื่อยๆก่อนนะคะกุมภาต่อไป เดือนที่สามคือเดือนมีนาคม
ไอ้เป็นวันของใครอ่ะ
เป็นเดือนของคุณยายกับคุณกงเนื่องจากเป็นวันเกิด เป็นเดือนที่เป็นวันเกิดกงกับยายนะครับก็เราก็จะจัดวันเกิดให้กงกับยายกันนะครับ ต่อไป
แล้วก็สไปเดอร์ใจอีกกระกงเหรอ
ใช่ต่อไปเดือนที่สี่คือเมษายนเป็นเดือนเกิดของแม่แอ
เหมือนเกิดของแม่เองเหรอ
ก็จัด Happy Birthday ครับเป็นเดือนเกิด
Happy birthday ให้แม่เองเหรอ
ครับเดือนเมษายนซึ่งอากาศร้อนต่อไปพฤษภาคมเม คือเป็นเดือนเกิดของแปะแชมก็อากาศยังร้อนเช่นกันนะครับ เดือนที่หกมิถุนายนมิถุนายนก็ยังอยู่ในช่วงที่เริ่มมีฝนบ้างนะคะ เดือนที่เจ็ดค่ะกรกฎาคมเราไปจัดงานวันเกิดให้ป้างที่ศรีราชาซีไซต์ศรีราชาจำได้ไหมที่ป้าบอกเป็นวันเกิดที่ดีที่สุด จุฬา
วันของป้างเหรอ
ใช่เดือนของป้า วันที่แปดเดือนสิงหาคมเป็นเดือนเนี้ยมีวันแม่ซึ่งซึ่งจัดไปแล้วที่จัดให้ไปเอามารีมากราบคุณยาย กับคุณแม่แอร์นะครับเดือนหน้าก็ไปเดือนกันยาย
ผ่านไปแล้วเหรอผ่านไปแล้วเหรอ
น เนี่ยเนี่ยกำลังเดือนสิงหาคมอยู่จะใกล้สิ้นเดือนละเดือนกันยายนคือเดือนหน้า September ก็คือเป็นเดือนที่ ใกล้ปีงบประมาณเดือนต่อไปเดือนที่สิบตุลาคมตุลาคมก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสามตุลา เป็นวันที่ มีวันของปิยมหาราชนะคะ สิบเอ็ดพฤศจิกายนอากาศเริ่มเย็นแล้วอากาศเริ่มหนาวก็จะคนเริ่มท่องเที่ยวก็จะเป็นเดือนแห่งการลอย
ต้นหิมะเหรอ
ลอยกระทงบ้านเราไม่มีหิมะมีแต่เมืองนอก
ต้นหิมะเหรอ่
<laughs> ใช สิบสองธันวาคมอันนี้ก็จะเป็นเดือนที่คนเริ่มไปเที่ยวกันแล้วเพราะเริ่มอากาศเย็นอากาศสบาย
ต้น ต้นต้นหิมะเหรอ
หิมะจะมีที่เมืองนอกนะครับแต่เมืองไทยจะไม่มีหิมะ เมืองไทยก็จะมีร้อนร้อนมากร้อนที่สุดแล้วก็เริ่มมีฝนช่วงนี้ก็เป็นยังมียังมีฝนอยู่นะคะแล้วก็เดือนธันวาคมก็เป็นเดือนที่เป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวนะครับและห้าธันวาเป็นวันพ่อแห่งชาติ นะครับ
เขาเห็นชาติเหรอ
ก็เป็นวันที่มันแต่ละเดือนก็จะมีวันดีๆของประเทศไทยนะครับ
แม่อยู่ไหนอ่ะ
ก็ในหนึ่งปีมีสิบสองเดือนก็ทวนให้หลานฟังเขาจะได้จำได้แม่นๆนะคะก็ในหนึ่งคลิปก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แม่อยู่ไหนอ่ะ
วันนี้เรียนเยอะเลยค่ะแม่อยู่ที่ทำงานค่ะ